เออ คือพอดีฉัน ลืมบทนะ ลืมบทนะ ลืมบทนะ
อ๋อลืมบท เป็นอะไร
ขับมาจากห้อง
เออ
ไอ้ทูตเวน
แอะ
โอ้โห
ฉันปิดใหม่เราไม่ต้องกังวล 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 บาดื้อ
ปะเต้ เต้ เอ้ยเต้มองตาเราจ้องไปที่หนุ่ม
ก็นายปิดตาอยู่
นายดูพี่เอียมสิ แต่ความจริงมันมันจริงมันไม่อยู่ที่พี่เอียมนะ
โอเค
โอเค อัพศูนย์โอเคเรียบร้อยกูพร้อมกระโดดละ นี่ไม่ได้ นี่มาแล้วด้วย